สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 มีนาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีตุลจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นไพ่ของ Four of Wands เข้ามานะครับ หรือว่าไพ่ของ4ไม้เท้า จะเห็นภาพของการเฉลิมฉลองนะครับของคน4คนที่เหมือนกับกำลังมีความสุขและดอกไม้ที่สวยงามเนี่ยได้เบ่งบานขึ้น ก็เลยทำนายว่าชาวราศีตุลในช่วงของเดือนมีนาคมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 มีนาคมเนี่ย หลายๆคนจะเหมือนกับได้พบเจองานมงคล พิธีที่มันเหมือนกับพิธีกรรมต่างๆ การแต่งงานนะครับ หรือการร่วมเฉลิมฉลองหรือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ ฉะนั้นมีนาคมก็เลยทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีตุลย์ท่านในช่วงนี้อาจจะเหมือนกับมีเกณฑ์สละโสด หรือใครที่เหมือนกับมีปัญหาเรื่องความรักอยู่เนี่ย ก็อาจจะเหมือนกับได้รับข่าวดี ได้รับการที่เหมือนกับสี่ไม้เท้าเหมือนเขาไม่ได้การปรับมาเข้าใจกัน ได้เหมือนกับกลับมารู้สึกว่าเหมือนกับมองถึงความรักที่เคยมีต่อกันมา แต่เห็นไหมครับว่าหลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือนกับ Queen of Cup ถูกคนร้ายบอกเลิกบอกลาไป ถูกคนร้ายทอดทิ้งไปนะครับ หรือว่าถูกคนรักของเราเนี่ยทำเหมือนกับคนที่ไม่มีค่าอะไร แต่เห็นไหมครับว่า Queen of Cup หมายความว่าผู้หญิงคนหนึ่งถือถ้วยอยู่ในมือแล้วเหมือนกับมองไปที่ท้องฟ้า มองไปที่แม่น้ำมองไปที่ทะเลอะเสียงคลื่นที่มันซัดสาดเนี่ยเหมือนกับมองเห็นไกลสุดขอบฟ้า มีทะเลทุกเวลาแต่บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับไม่มีใครสักคนนึง แต่เหมือนกับไพ่ใบนี้บอกว่ามันมีความคิดถึงอยู่ มันมีความรักนะครับ ความห่วงใย ขอให้เขามีความสุขใจ ขอเหมือนกับมีความหวังดี ความรู้สึกดีต่อกันเนี่ย แค่นี้ก็เป็นความสุข แค่นี้ก็เป็นความรัก แค่นี้ก็สุขใจแล้วนั่นเอง ชั้นราชีถือถ้วยหรือ Queen of Cup ไปทำนายว่าชาวราศีตุลย์ท่านช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย คุณอาจจะเหมือนกับกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่ หรือว่ารักใครสักคนหนึ่งที่เขาจากไป สูญเสียคนที่คุณรักมากที่สุดไป อาจจะคิดว่าคุณอาจจะเหมือนกับไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยได้แต่เฝ้ารออยู่แบบนี้ แต่ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรู้สึกที่ใครที่ยังรออยู่ยังรักอยู่ ยังเหมือนกับมีความหวังอยู่เนี่ย ไพ่ใบนี้แค่บอกคุณเองว่าอย่าเพิ่งหมดหวังนะ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีตุลย์ท่านเนี่ยขึ้นมาว่า Four of Wands ครับ คนที่เลิกลาไปหรือจากลากันไปเนี่ย จะกลับมาเข้าใจกันจะกลับมาเฉลิมฉลอง จะกลับมามีความสุข เพราะสิ่งที่คุณให้เขาไปมันเหมือนกับเสียงคลื่นซัดสาด ความคิดถึง นะครับ มันผ่านกับความคิดถึงที่คุณส่งให้เขาไป ความรักหัวใจที่คุณมอบให้เขาไปเนี่ย ตอนนี้มันส่งถึงใจเขาแล้วนะ มันส่งไปถึงเขาอย่างแน่นอน วันนี้คุณอาจจะร้องไห้ วันนี้คุณอาจจะเสียใจ แต่สุดท้ายความเจ็บปวดความเสียใจ และสิ่งที่คุณรักและก็รอคอยเนี่ย มันจะส่งไปถึงจิตใจเขานั่นเองครับ ฉะนั้นชาวราศีตุลถ้าเกิดคุณมีสัญญาณบางอย่าง หรืออยากจะส่งอะไรไปหาเขาเนี่ย เช่นอยากจะบอกรักเขา อยากจะส่งข้อความไปหาเขา อยากจะส่งคลิปนี้ไปหาเขา อยากจะส่งเพลงหรือบอกความคิดถึงไปหาเขาเนี่ย ไพ่ Queen of Cup หมายความว่าอาจจะมีการส่งสัญญาณบางอย่างหรือตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอรับคำทำนายขออวยพรนะครับ หรือภาวนาจิตภาวนานะครับ เขาเรียกว่าขอพรอะไรเงี้ยนะครับ ขอให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งเหล่านั้น แล้วก็ส่งสัญญาณไปหาเขาหรือบอกเขาเองหรือขอพรผ่านสายลม เอาความเจ็บปวดความเสียใจส่งไปถึงเขาก็ได้นะ พอไพ่ไปต่อมาขึ้นมาว่า Four of Wands นะครับ แล้วก็ไพ่ King ถือไพ่10เหรียญหรือ Ten of Pentacles เข้ามา เห็นภาพของครอบครัวที่อยู่กันอย่างมีความสุขทั้งพ่อแม่ลูกแล้วก็เหมือนกับมีบ้านเห็นไหมครับมี10เหรียญอยู่ด้วยกันเนี่ย ชั้น Ten of Pentacles ทำนายแบบนี้แล้วชาวราศีตุลย์ท่านสิ่งที่คุณสูญเสียไปเนี่ยตอนนี้ใครที่มีปัญหาความรักไปช่วงนี้นะครับในช่วงของเดือนมีนา นะครับเริ่มกลับมาเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่ามันคือสิ่งที่มีความหมายสิ่งที่มีคุณค่าความเจ็บปวดเสียใจของคุณนะครับหรือความรู้สึกที่คุณให้ใครสักคนหนึ่งไปหรือความรักที่คุณให้เขาไปเนี่ยมันส่งถึงใจเขาแล้วนะมันไปถึงหัวใจเขาแล้วนะมันส่งถึงเขาแล้วนะมันเหมือนกับเขารับรู้แล้วนะแต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าอาจจะนานหน่อยอาจจะไม่เกินตุลาคม ช่วงนี้มีนาเมษาถึงตุลานะครับสิ่งที่คุณรอคอยถึงคาดหวังอย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งท้อแท้นะเพราะคนรักของคุณหรือความรักของคุณที่คุณสูญเสียไปเนี่ยจะกลับมามากกว่าเดิมจะกลับมาเติมเต็มจะกลับมาเหมือนกับตามรักคืนสู่หัวใจอ่ะ ฉะนั้นสิ่งที่คุณทำหายไปนะครับความรักที่มันหายไปเนี่ยจะกลับมาคืนสู่หัวใจจะกลับมาตามรักคืนสู่หัวใจของกันและกัน ก็เลยทำแล้วไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบนี้หมายความว่าชาวราศีตุลถ้าเกิดคุณรักแล้วก็รอใครสักคนหนึ่งสูญเสียความรักหรือรอใครสักคนหนึ่งอยู่จะกลับมามีความสุขมากขึ้นจะกลับมาหากันตั้งแต่ช่วงมีนาคมนี้จนถึงตุลาคมไม่เกินนี้ครับขึ้นอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยยังภาวนายังตั้งจิตอธิษฐานนะครับยังต้องการเขาส่งสิ่งดีๆหรือทำอะไรไว้เพื่อเขารับรู้หรือเปล่า เพราะคนรักของคุณอาจจะมีการที่เป็นเหมือนกับ Employer เข้ามา Employer หมายความว่าอาจจะทำอะไรตามใจตัวเองการนอกใจการทะเลาะกันเบาะแว้งกันไปจนหลงลืมการที่มีครอบครัวกันไป อาจจะลืมว่าเราเคยเป็นครอบครัวเดียวกันอาจจะมองข้ามกันไปหรือทำอะไรที่ไม่ถูกใจคุณไปบ้างเรื่องการทะเลาะกันเรื่องของอารมณ์หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือการบอกเลิกบอกลานะครับการนอกใจก็มีนะ Employer ใบนี้บอกแบบนั้นเลย แต่เห็นไหมครับว่าเขาถือเครื่องไม้ของการรักษาเขาถือเครื่องมือกลับมาด้วยอ่ะ ก็เลยทำให้ว่าคนรักของชาวราศีตุลย์หลายท่านเนี่ยจะเป็นคนที่ทำอะไรตามใจตัวเองเห็นแก่ตัวนะครับดูเหมือนกับคนที่ไม่เฉยชาเย็นชาไม่มีความรับผิดชอบไปบ้างแต่สุดท้ายเขาจะกลับมาปกป้องสิ่งที่เขาหวงแหนครับกลับมาถือลูกแก้วทองคำในมือกลับมาถือเครื่องหมายแห่งการเยียวยารักษาหาคุณ ก็เลยทำให้คนที่เลิกลากับคุณไปสุดท้ายพอเขารู้เหมือนกับรู้ตัว นะครับว่าเขาทำผิดกับคุณไปอ่ะเขาจะกลับมาแก้ไขดีขึ้นเขาจะกลับมารักษาดีขึ้นเขาจะกลับมารักษาความสัมพันธ์กับคุณแล้วเหมือนกับมอบสิ่งดีๆทำดีกว่าเดิมกลับมารู้แล้วว่านี่คือสิ่งที่มีคุณค่าเพราะถือลูกแก้วไว้ในมือถือทองคำไว้ในมือด้วย ชาวราศีตุลช่วงนี้จะได้รับความรักที่ ดีๆคุณค่าของตัวเองกลับคืนมาคนรักอาจจะมีการสร้างครอบครัวการทำสิ่งที่ดีขึ้นการรับผิดชอบมากขึ้นการดูแลคุณมากขึ้นการใส่ใจหรือเห็นคุณค่าคุณใครเลิกลาคนรักไปก็จะเหมือนกับคนรักกลับมาเห็นคุณค่ากลับมาดีขึ้นกลับมารักมากกว่าเดิมกลับมาหวงแหน กลับมาหึงคุณกลับมาห่วงคุณกลับมาต้องการคุณกลับมากักคุณเอาไว้ แต่ถ้าเกิดใครรักกันดีอยู่แล้วหรือโสดอยู่เนี่ยทำนายได้ว่าอาจจะเหมือนกับมีงานมงคลสมรสการสร้างครอบครัวการมีบุตรเห็นไหมครับการสร้างครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นการซื้อบ้านอยู่ด้วยกันการวางแผนชีวิตอยู่ด้วยกันและคนรักของคุณเนี่ยเขาเหมือนกับเติบโตขึ้นแล้วเหมือนกับ มีความที่เป็นเหมือนกับครอบครัวที่มันอบอุ่น ครอบครัวที่มันใหญ่ขึ้นครอบครัวที่มีความอบอุ่นมากขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นชาวราศีตุลย์ท่านเนี่ยผมทำนายแบบนี้ด้วยหลายคนรู้สึกเจ็บรู้สึกเสียใจรู้สึกเสียใจน้อยใจหรือเหมือนกับอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดทั้งหมดหรอกแต่ไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าสุดท้ายมันจะเหมือนกับมั่นคงและมีความรู้สึกที่อบอุ่นหัวใจและสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นแก่คุณอย่างแน่นอนครับบางอย่างมันต้องใช้เวลาบางอย่างมันต้องอดทนอย่างมันต้องรอคอยบางอย่างมันต้องเชื่อในความรู้สึกเชื่อในหัวใจเชื่อในความรักหรือการส่งสัญญาณบอกเขาก็ได้นะว่าคุณรักเขามากแค่ไหน ฉันไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของ Two of Cups นะครับหรือไพ่2ถ้วยเข้ามาครับเป็นไพ่ของการทำนายชาวราศีตุลย์ท่านในช่วงเดือนมีนาคมว่า2ถ้วยหรือ Two of Cups การกลับมาจับมือกันเอาไว้เห็นไหมครับแล้วกลับมาถ้วยใบเดียวกันกลับมาส่งแสงสว่าง ก็เลยทำนายชาวราศีตุลย์ท่านคุณกับคนที่คุณรักเนี่ยมันเสียกันไปไม่ได้หรอกเพราะคุณเหมือนกับคนรักที่มันเหมือนกับครอบครัวเดียวกันความรักที่มันยิ่งใหญ่เข้าใจกันมานานอบอุ่นดูแลช่วยเหลือกันมานานอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของการที่นอกใจการมีคนอื่นหรือการหลงลืมการทำร้ายจิตใจหรือการใช้อารมณ์ นะครับหรือความสัมพันธ์ที่แย่ชัดไม่ชัดเจนไปบ้าง แต่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบนี้หมายความว่าสุดท้ายมันก็คือสิ่งที่มีคุณค่าของกันและกันนะสุดท้ายมันก็เสียกันไปไม่ได้เพราะมันเหมือนกับไพ่ของ10เหรียญ2ถ้วยหมายความว่าเราเป็นคู่รักเราเป็นคู่แท้เราเป็นเกิดมาเพื่อคู่กัน นะครับเราเสียกันไปไม่ได้หรอกสุดท้ายก็จะกลับมาคู่กันและรักกันมากกว่าเดิมเพราะ ถ้าเกิดเราจับมือกันมากพอถ้าเกิดเราจับมือกันแน่นพอถ้าเกิดเราเชื่อมั่นในความรักถ้าเกิดเขารักคุณเหมือนกับที่ชาวราศีตุลรักเขาเนี่ย ยังไงเขากลับมาแต่ขอให้คุณเนี่ยเชื่อมั่นเอาไว้ว่าคุณจับมือเขาไว้แล้วนะขอให้คุณเชื่อมั่นเอาไว้ว่าคุณมอบความรักแท้กับเขาไปแล้วนะ เพราะสิ่งที่คุณทำแบบนี้ มันคือความรักที่มันสวยงามอย่างน้อยคนรักของคุณเขาจะรู้ตัวว่านี่คือรักแท้ของเขาถ้าเกิดเขากลับมานี่คือรักแท้ของคุณแล้วกันของกันและกัน แต่ถ้าเกิดเขาไม่กลับมาล่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า Four of Pentacles ไม่มีคำว่าไม่กลับหรอกครับ มีการกลับมา4เหรียญ Four of Pentacles เขากลับมาเห็นไหมครับกลับมานั่งหวงแหนกลับมานั่งกักคุณกลับมานั่งห่วงคุณกลับมานั่งต้องการคุณแล้วอะอยากจะกลับมาพูดอยากจะกลับมาคุยอยากจะกลับมารักษาคุณเอาไว้ แต่บ้านปิดประตูแล้ว ปิดประตูไม่ให้เขาเข้าบ้านแล้วชาวราศีตุลท่านจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ ไปเจอความรักใหม่ไปเจอคู่ครองใหม่ ก็เลยทำนายว่าถ้าเกิดชาวราศีตุลท่านเนี่ยทนมานานเสียใจมานานเจ็บปวดมานานมาเกินปีมาเกิน8เดือนขึ้นไปหมดเวรหมดกรรมไหม รอสักครู่นะครับ ไพ่ใบต่อมาครับ เป็นไพ่ของ Wheel of Fortune นะครับขอโทษทีนะครับพอดีอาจจะแบบเพิ่ง มีเสียงอะไรไปบ้างเพราะเพิ่งย้ายบ้านมาใหม่นะครับเสียงไม้เสียงเฟอร์นิเจอร์เสียงอะไรเงี้ยต้องขอโทษด้วยนะครับไพ่ Wheel of Fortune หรือ Wheel of the Year เข้ามานะครับทำนายแบบนี้ว่าอาจจะเป็นการที่คุณเนี่ยหมดเวรหมดกรรมจากการที่ สุดท้ายเขาจะรู้ตัวว่านี่คือรักแท้ของเขาสุดท้ายเขาจะรู้ตัวว่าเขากลับมารักษาคุณกลับมาเห็นคุณค่าคุณ แต่คุณน่ะหลุดพ้นจากเวรกรรมและ เปลี่ยนแปลงดวงชะตาไปเจอความรักที่ดีกว่าเจอความสุขที่มั่นคงกว่าเจอความรักที่ยิ่งใหญ่กว่าเช่นพบเจอคู่ชีวิต พบเจอคู่แท้นะครับความรักที่เหมือนกับการสร้างบ้านการสร้างคู่ชีวิตการสร้างครอบครัวไปด้วยกันคุณไม่ต้องกลับไปอยู่กับคนที่เขาทำร้ายคุณหรือคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าคุณแล้วนะ ไม่ต้องกลับไปอยู่กับเวรกรรมแล้วนะจากนี้คุณจะมีความสุขจากนี้คุณจะพบเจอความรักที่เป็นของคุณตราบนี้ไปจนนิรันดร์ ท่านเท่านานแบบนี้แล้วว่าชาวราศีตุลท่านในช่วงเดือนมีนาคมเป็นต้นไปจนถึงตุลาคม คุณมีความรักที่ดีมีคู่ครอง มีความสุขไม่ต้องกลับไปอยู่กับความรักที่มันไม่ดีไม่ต้องกลับไปอยู่กับเวรกรรมที่คุณเนี่ยเคยรักจนหมดใจทุ่มเทจนหมดใจเทไปหมดแล้วนะครับไม่ต้องกลับไปทำอะไรแล้วเพราะสุดท้ายเขาจะกลับมาหาคุณเขาจะกลับมาต้องการคุณ แต่คุณอาจจะปิดประตูไปเจอความรักใหม่คุณอาจจะไปเจอความรักที่ดีกว่าคุณอาจจะปิดความรักที่ไม่ต้องกลับไปจมอยู่กับความรู้สึกที่ หลุดพ้นแล้วอะนะครับผ่านเวรกรรมไปแล้ว นะครับเจอสิ่งที่ดีเจอสิ่งที่มันเข้าใจกันเจอสิ่งที่มันเหมือนกับ เป็นความรักที่มันเป็นครอบครัวแล้วอะคู่รักรักแท้ของคุณแล้วอะมากกว่าการกลับไปเสียเวลากลับไปจมอยู่กับเวรกรรมที่มันหลุดพ้นไปแล้วนั่นเองครับ ฉันไพ่ไปนี่คือ Wheel of Fortune หมายความว่าถ้าเกิดใครยังมีเวลาต่อกันอยู่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปหรือยังคิดว่ามีเวลาที่อยากจะรอกันอยู่รักกันอยู่นะ ไพ่ใบนี้คือการที่คุณอาจจะส่งคลิปนี้ไปหรือบอกเขาให้เวลาเขาอีกสักพักหนึ่งตั้งแต่นี้จนถึงตุลาคมหรือว่าตั้งแต่เดือนที่เป็นเดือนสุดท้ายก็ได้นะหรือปีนี้เป็นปีสุดท้ายก็ได้นะ เพราะ Wheel of Fortune หมายความว่าถ้าเกิดคุณยังรักแล้วก็รอหรือมีเวลาของกันและกันอยู่เนี่ย นะครับไพ่ใบนี้คือบอกแนะนำเลยว่าพยายามปรับเปลี่ยนพยายามแก้ไขพยายามเหมือนกับใช้เวลาให้มันคุ้มค่าที่สุด ฉันชาวราศีตุลย์ถ้าเกิดคุณอยากจะทำมันหรือพูดอะไรกับเขานะครับหรือส่งคลิปนี้ไปหาเขาทำเถอะครับทำแล้วเจ็บทำแล้วเสียใจทำแล้วแม้ว่าเขาจะทำร้ายคุณเขาจะเหมือนกับ The Strength น่ะ ทำเฉยชากับคุณสุดท้ายเขาก็จะกลับมาเหมือนกับ เชื่องกลับมานอนพักกับคุณกลับมาอยู่กับคุณกลับมาซื่อสัตย์กับคุณนั่นแหละ ฉัน The Strength หมายความว่าใครหลายคนจะคบธาตุไฟนะครับธาตุดินนะครับหรือธาตุลมก็ได้นะซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะคบคนที่เขาใจร้ายทำร้ายเราด้วยอารมณ์นอกใจเราไปทิ้งเราไปแล้วก็เหมือนกับมองว่าเราไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่สุดท้ายสิ่งคุณทำลงไปทั้งหมดทั้งมวลเขาจะกลับมาด้วยความรู้สึกที่นิ่งสงบกลับมาซื่อสัตย์กลับมาเปลี่ยนแปลงที่เหมือนกับคนที่ทำร้ายเราในวันนั้นเนี่ยกลับมานอนกับเรากลับมาคู่กับเรากลับมากอดเรากลับมาเข้าใจเราในวันนี้ นะครับฉัน The Strength คือการที่เหมือนกับอยากให้คุณสองคนปรับความเข้าใจกันหรือเข้าใจกันซะก่อนที่ทุกอย่าง มันจะสายเกินแก้ก่อนที่มันจะสายเกินไป เพราะชาวราศีตุลย์เนี่ยท่านจะบอกเขานะว่าคุณเนี่ยมีไพ่ของการอยากจะบอกใครสักคนถึงว่า10ถ้วยหรือ Ten of Cups รักกันขนาดนี้รักแท้ขนาดนี้มันเสียกันไปไม่ได้จริงๆระหว่างคุณสองคน นะครับชาวราศีตุลย์ท่านมีไพ่10ถ้วย2ถ้วยแล้วก็10เหรียญคุณสองคนเหมือนกับคู่รักรักแท้ผมทำนายให้แบบนี้เลยนี่คือคู่แท้ของกันและกันนี่คือรักแท้ของกันและกันนะครับเสียกันไปไม่ได้หรอก นะครับนี่เดี๋ยวจะยอมเสียกันไปเลยเพราะนี่คือไพ่ของ10ถ้วย10เหรียญหมายความว่าความรักที่มันยิ่งใหญ่บริสุทธิ์นะครับสุดท้ายไงก็กลับมาคู่กันนั่นแหละแต่ชาวราศีตุลย์ท่านอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ เจ็บและจำเจ็บแล้วเหมือนกับออกมาแล้วเวลารักก็รักมากเวลารักก็ทุ่มเทเวลารักก็ทนที่สุดแต่เวลาที่หลุดพ้นหรือออกมาจากเวรกรรมแล้วเนี่ยมันยากที่จะกลับไปถูกทำร้าย มันยากที่จะกลับไปเสียใจหรือเจ็บปวดนะครับเหมือนรักแท้ให้ไปแล้วอะทุ่มเทไปหมดทั้งตัวทั้งกายทั้งใจแล้วอะนะครับมันยากที่จะกลับไปเจ็บปวดหรือเสียใจหรือทุ่มเทกับสิ่งที่ไม่รู้จะทำอะไรอีกต่อไปแล้วหรือเลือกอะไรไม่ได้แล้วนั่นเองครับ ชั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมานะครับเป็นไพ่ของบทสรุปความรักของชาวราศีตุลว่า Four of Wands นะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งถือดาบไว้ในมือเต็มไปหมดเลยอะ คุณอาจจะเจ็บปวดเสียใจในวันนั้นคุณอาจจะเจ็บปวดเสียใจในวันนี้หรือตอนนี้ที่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไป แต่ Four of Swords หมายความว่าเดี๋ยวคุณจะผ่านปัญหานี้ไปได้นะขอเพียงให้คุณสู้ต่อไปขอเพียงให้คุณเนี่ย นะครับหยุดพักก่อนก็ได้ถ้าเกิดเราเจ็บเราก็ออกมาพักก่อนรอดูสัญญาณบางอย่างรอดูเขาก่อน บางทีการนิ่งเฉยหรือการที่คุณหยุดพักเนี่ยมันทำให้เขารู้ว่าเราเนี่ยรักเขาหรือเจ็บหรือสู้กับเขามาแค่ไหน แต่เขาจะเห็นค่าคุณครับ ฉัน Four of Swords ทำนายแบบนี้กันว่านี่คือการหยุดพักการออกมาการแบบหยุดความสัมพันธ์ชั่วคราวนะครับแต่ไม่ได้เลิกกันไปตลอด ไพ่ Four of Wands นะครับมันเหมือนกับความสัมพันธ์ที่สุดท้ายและปัญหาที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็แค่เหมือนกับคนคนหนึ่งที่เขาจะรู้ว่าคุณเนี่ยสู้เพื่อเขารักเขาทำเพื่อเขามากแค่ไหนเมื่อตอนที่เขาเนี่ย ไม่มีคุณแล้วหรือเสียคุณไปจริงๆเนี่ยเขาจะกลับมาต่อสู้เพื่อคุณเขาจะกลับมาเห็นว่าความเจ็บปวดเสียใจที่เขาเจอเนี่ยเมื่อไม่มีคุณแล้วเนี่ย เขาก็เจ็บนะเขาก็เสียใจนะเขาจะรู้ความสำคัญของชาวราศีตุลนั่นเอง ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่ชุดนี้คือการที่คนรักกลับมาเพราะว่าคุณเนี่ยมีไพ่ของ Oracle แนะนำว่า Battle Time Lin สู้ให้เต็มที่ครับคิดซะว่าเราเหมือนกับอยู่ในสงครามไปแล้วอะนะครับอยู่ในการต่อสู้ไปแล้วไม่สู้ก็ตายสู้ก็ตายอยู่ดี เพราะฉะนั้นต้องต่อสู้ให้เต็มที่ทำให้เต็มที่ไปเลยนะครับกับสิ่งที่คุณอยากจะทำสิ่งที่คุณอยากจะเชื่อเพราะสุดท้ายสิ่งที่คุณต่อสู้ลงไปเนี่ย อาวุธคุณพร้อมมากเลยอะ ชาวราศีตุลคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะผ่านทุกอย่างไปได้แม้กระทั่งปัญหาเรื่องความรักแม้ว่าสุดท้ายคุณจะแพ้มันก็ไม่แพ้หรอกคุณจะหลุดพ้นจากสิ่งที่มันสู้เต็มที่ไปแล้วกลายเป็นเหมือนกับจะไปเจอสิ่งที่ดีกว่าคือการหลุดพ้นจากสิ่งที่เราพยายามเต็มที่หรือสู้เพื่อมันไปแล้วครั้งหนึ่งนั่นเองครับสู้เพื่อรักแท้รักแท้จะชนะทุกอย่างผมทำนายให้แบบนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีตุลทุกท่านที่มาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ